ทีมงานก็บอกให้มีหมัดมีศอกแต่ว่าเพชรน้ำเอกชิงเดินก่อนนี่นะครับแทงขวาแม่เตะขวาแทงขวาแล้วก็ยาวกว่าใหญ่กว่าออกได้หนักๆด้วยครับ
เตะขามาครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะครับยาเข็มใหญ่ให้กับรุ่งนิรันดร์200,000นี่โอ้200,000เอาแทงเข่ายัดเข่าเข้าไปโยนแบบไม่ต้องจับเลยครับตั้งแขนสอดแขนจิ้มท้องโอ้โหศอกหล่นเลยครับทีเดียวครับเลิกเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ บอกศอกขวาครับศอกขวาเพชรน้ำเอกบอกศอกขวานี่ โอ้โหเดี๋ยวดูครับจังหวะช็อตเด็ดไฮไลท์นี่ครับคุณสับสน คุณบอยสงขลา ก็คุณหมอก็เข้าไปดูอาการของลุงนิรันดร์แล้วครับ มียาฉีดมาครับเปิดเกมบวกแรกเลยครับลุงนิรันดร์โอ้โหแล้วก็แม่นกว่าครับคนนี้ไฟแดงเพชรน้ำเอก โอ้โหนี่ครับ รูปร่างฝีมือนี่มวยเอกชัดๆเลยครับเพชรน้ำเอกโอ้โหลุงนิรันดร์ นี่โอ้โหจังหวะหัวใจทั้งนักมวยทั้งผู้สนับสนุนเดี๋ยวดูครับเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างครับคู่เอกช่วงแรกของเรา นี่ครับเขี่ยล่างอุ้ยแม่โดนการคอไปก่อนครับแต่ว่าติดการ์ดแล้วก็เสียบเข่ามาครับ ในครับจิ้มลำตัวก่อนครับแต่ว่าโดนครับโดนคืนด้วยฟันศอกเข้ามานี่เต็มเลยครับ โอ้โห นี่ครับจิ้มลำตัวหาจังหวะเขาทำอยู่ครับแต่ว่า สวนมาแบบแรงเลยครับเพชรน้ำเอก นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ จบเร็วไปหน่อยครับเกมกำลังสนุกเลยครับโอ้ นี่ครับ